พยากรณ์อากาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาสวัสดีค่ะ มาฟังพยากรณ์อากาศกับนุ้ย Have a Nui's Day นะคะ ประจำวันที่ 20 ตุลาคม 2563 ขอบคุณข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยาและเว็บไซต์ YR ค่ะ ระหว่างวันที่ 20 ถึง 25 ตุลาคมนะคะ ประเทศไทยตอนบนอากาศเริ่มหนาวเย็นและฝนลดลงค่ะ เนื่องจากนะคะความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นนะคะกำลังปานกลางถึงค่อนข้างแรงค่ะ แผ่ปกคลุมภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันออกทำให้มีอากาศเย็นลงนะคะ และมีลมแรงค่ะ อุณหภูมินะคะก็ลดลงประมาณ 1-3 องศาเซลเซียสค่ะนี่นะคะ เราก็มาดูพยากรณ์อากาศอีก 24 ชั่วโมงข้างหน้ากันค่ะ ร่องมรสุมพัดผ่านภาคใต้ตอนบนและภาคตะวันออก ประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุม ทะเลอันดามัน ภาคใต้และอ่าวไทยนะคะ มีกำลังปานกลางค่ะ ในขณะที่ความกดอากาศสูงจากประเทศจีนยังคงแผ่ปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และภาคเหนือตอนบนนะคะ ลักษณะเช่นนี้นะคะทำให้ประเทศไทยมีฝนลดน้อยลงค่ะสำหรับคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยตอนบนนะคะ มีกำลังปานกลางค่ะ โดยทะเลอันดามันมีคลื่นสูงประมาณ 2 เมตร ส่วนบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรค่ะ ก็ขอให้ชาวเรือนะคะ ในบริเวณดังกล่าวควรเดินเรือด้วยความระมัดระวังในช่วงที่มีฝนฟ้าคะนองนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็มาฟังพยากรณ์อากาศตามภาคต่างๆกันค่ะ แต่ก่อนอื่นนะคะ เพื่อนคนไหนยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งก็กดตามนี้ได้เลยค่ะ กรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีเมฆมากกับมีฝนเล็กน้อยร้อยละ 30 ของพื้นที่ค่ะ อุณหภูมิต่ำสุด 23-24 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 28-29 องศาเซลเซียส อำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรีนะคะ วันนี้ครึ้มทั้งวันค่ะ ไม่มีฝน พรุ่งนี้มีฝนโปรยนะคะ เป็นละอองละอองค่ะ ภาคเหนือมีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนเล็กน้อยนะคะร้อยละ 30 ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดลำพูน ลำปาง แพร่ อุตรดิตถ์ พิษณุโลก เพชรบูรณ์ พิจิตร กำแพงเพชร สุโขทัย และตากค่ะ อุณหภูมิต่ำสุด 20-23 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 26-30 องศาเซลเซียส อำเภอสันกำแพง จังหวัดเชียงใหม่นะคะ ฟ้าครึ้มทั้งวันค่ะ ไม่มีฝน อาจมีฝนตกเป็นละอองนะคะ ตอนเช้าช่วง 7 โมงเช้าถึง 9 โมงเช้าค่ะ แล้วก็อีกทีนะคะ ก็ตอน 1 ทุ่มถึง 3 ทุ่มค่ะ พรุ่งนี้ไม่มีฝนนะคะ อำเภอบางระกำจังหวัดพิษณุโลก วันนี้และพรุ่งนี้ไม่มีฝนค่ะฟ้าครึ้มทั้งวันอำเภอบึงสามพันจังหวัดเพชรบูรณ์วันนี้ก็ไม่มีฝนค่ะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคอีสานมีเมฆมากกับมีฝนเล็กน้อยนะคะร้อยละ30ของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดหนองคายบึงกาฬนครพนมสกลนครมุกดาหารร้อยเอ็ดยโสธรอำนาจเจริญอุบลราชธานีและศรีสะเกษค่ะ อุณหภูมิต่ำสุด 20-22 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 24-28 องศาเซลเซียส อำเภอโนนไทยจังหวัดนครราชสีมานะคะ มีเมฆมากค่ะครึ้มทั้งวันวันนี้ไม่มีฝนนะคะ อำเภอโนนสูงนครราชสีมาค่ะมีเมฆมากไม่มีฝนนะคะพรุ่งนี้อาจมีฝนโปรย ช่วงตอนเย็นๆนะคะ อำเภอเมืองจังหวัดมุกดาหารนะคะมีฝนโปรยตอน 11 โมงถึงบ่ายโมงนะคะปริมาณฝนก็ 1.9 มิลลิเมตรแล้วก็ตกอีกทีตอน 4 โมงเย็นถึงเที่ยงคืนค่ะตกตกหยุดหยุดนะคะปริมาณฝนช่วง 4 โมงเย็นถึง 6 โมงเย็นนะคะก็ 2.1 มิลลิเมตรและช่วง 6 โมงเย็นถึงเที่ยงคืน 2.6 มิลลิเมตรค่ะพรุ่งนี้ไม่มีฝนนะคะ ภาคกลางมีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนเล็กน้อยร้อยละ 30 ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดราชบุรีกาญจนบุรีสุพรรณบุรีสมุทรสงครามและพระนครศรีอยุธยาค่ะอุณหภูมิต่ำสุด 20-23 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 26-28 องศาเซลเซียส อำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรีค่ะวันนี้ไม่มีฝนนะคะฟ้าครึ้มทั้งวันค่ะ อำเภอเดิมบางนางบวชนะคะจังหวัดสุพรรณบุรีวันนี้ฟ้าครึ้มทั้งวันค่ะไม่มีฝนค่ะ ภาคตะวันออกมีเมฆมากโดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 30 ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดชลบุรีระยองจันทบุรีและตราดค่ะอุณหภูมิต่ำสุด 23-24 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 29-31 องศาเซลเซียส ทะเลมีคลื่นสูง 1-2 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงประมาณ 2 เมตรค่ะ อำเภอเมืองจังหวัดสระแก้วนะคะมีฝนโปรยช่วง 11 โมงถึงบ่ายโมงนะคะปริมาณฝน 0.8 มิลลิเมตรและมีฝนอีกทีตอนบ่าย 3 โมงถึง 5 โมงเย็นค่ะปริมาณฝนก็ 1.8 มิลลิเมตรพรุ่งนี้มีฝนนิดหน่อยนะคะ อำเภอขลุงจังหวัดจันทบุรีฝนตกตอน 9 โมงเช้าถึง 4 โมงเย็นค่ะปริมาณฝนตอน 9 โมงเช้าถึงเที่ยงนะคะ 0.8 มิลลิเมตร แล้วก็ตอนเที่ยงถึง 4 โมงเย็น 12.5 มิลลิเมตรค่ะ ภาคใต้ฝั่งตะวันออกฝั่งอ่าวไทยนะคะ มีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40 ของพื้นที่ บริเวณจังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี และนครศรีธรรมราชค่ะ อุณหภูมิต่ำสุด 23-24 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 28-34 องศาเซลเซียส ตั้งแต่จังหวัดชุมพรขึ้นมานะคะ ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงประมาณ 2 เมตรค่ะ ตั้งแต่จังหวัดสุราษฎร์ธานีลงไปนะคะ ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูง 1-2 เมตรค่ะ อำเภอปะทิวจังหวัดชุมพรนะคะ ฝนตกตั้งแต่ 8 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็นค่ะ ปริมาณฝนตอน 8 โมงเช้าถึงเที่ยงนะคะ 0.6 มิลลิเมตร ช่วงเที่ยงถึง 6 โมงเย็น 5.8 มิลลิเมตรค่ะ พรุ่งนี้ก็ยังมีฝนนะคะ อำเภอเมืองจังหวัดพัทลุงค่ะ วันนี้มีเมฆบางส่วนนะคะ มีฝนตอนเที่ยงถึง 6 โมงเย็นค่ะ ปริมาณฝน 6.7 มิลลิเมตร พรุ่งนี้ก็ยังมีฝนค่ะ ภาคใต้ฝั่งตะวันตก ฝั่งอันดามันนะคะ มีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40 ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดระนอง พังงา ภูเก็ต และกระบี่ค่ะ อุณหภูมิต่ำสุด 22-25 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 31-34 องศาเซลเซียส ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรค่ะ อำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ตนะคะ วันนี้ท้องฟ้าแจ่มใส มีฝนตอนเที่ยงถึง 5 โมงเย็นนะคะ ปริมาณฝนก็ไม่ได้มากอะไรเลยนะคะ 1.1 มิลลิเมตร พรุ่งนี้ก็มีฝนนะคะ จบพยากรณ์อากาศประจำวันที่ 20 ตุลาคม 2563 นะคะ พบกับนุ้ยได้ใหม่นะคะในคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย